สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Xenz นะครับ วันนี้นะครับโฟก็พามารับ AirDrop นะครับสำหรับตัว Bitoon ดาวนะครับกันอีกแล้วนะครับ เป็นการแจกของฟรีกันอีกแล้วนะครับ โดยเงื่อนไขนะครับการได้รับรางวัลนะครับ ก็ได้รับ top สามนะครับ top สามที่มี ref มากที่สุดนะครับ ก็จะได้ NFT นะครับ Bitoon ดาวนะครับ แล้วก็ได้ whitelist ด้วยนะครับ แล้วก็ระดับที่สี่ถึงห้าสิบเนี่ยก็จะได้ whitelist ของ Bitoon ดาวไปนะครับ แล้วก็รางวัลที่สามนะครับก็คือเป็นอันดับที่ ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับโดยจะสุ่ม สองร้อย คนเนี่ยได้สิทธิ์ในการได้ whitelist นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับที่จะลงทะเบียนรับของฟรีนะครับ ก็ เข้าลิงก์ด้านล่างที่โฟกแปะไว้ข้างล่างมาได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนเข้ามาแล้วนะครับ ก็ เริ่มกันเลยนะครับ สิ่งแรกก็คือ Join Discord นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ นี่เขาเขาเขาจะให้เราเข้าไป Join Discord ของ Bitoon ดาวนะครับ อันนี้โฟกมีแอปของ Discord นะครับ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะ อ่า ก็กดเข้าร่วมเลยนะครับ เรียบร้อย กดเข้าร่วมกดเสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้ ยอมรับอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ กดติ๊กถูกนะครับ เพื่อ verify ตัวเอง โอเค เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เพื่อเข้าเสร็จแล้วนะครับ ก็กด continue ได้เลยนะครับ อ่า อันที่สองนะครับก็คือการ retweet นะครับ follow tweet นะครับ เข้าไป follow นะครับ ทวิตของ Bitoon นะครับ แล้วก็กด continue นะครับ อ่า แล้วก็ retweet นะครับ อันนี้ ก็เป็นการทำ airdrop ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่รู้ราคาของ Bitoon นะครับต้องบอกเลยครับราคา ฟอร์ เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นกว่าบาทเลยนะครับ ตอนนี้อ่าซึ่งมีราคาอยู่พอสมควรเลยนะครับ อ่าอันนี้เสร็จปุ๊บอันนี้ให้เรานะครับ เอา wallet address เนี่ย ตัว MetaMask นะครับนี่มาใส่ได้เลยนะครับ MetaMask หรือ อี ที เอช Chain เนี่ยมันก็คืออันเดียวกันนะครับ นี่ตรงนี้จริงๆถ้าเป็น chain ของ อี ที เอช เราก็ใช้เลขนี้เหมือนกันนะครับอ่ากด continue ส่วนตรงนี้นะครับเราก็เอา referral เนี่ยไปให้เพื่อนนะครับอ่าอันนี้เป็น link ref นะก็สำหรับใครนะครับที่ อยากทำโอกาสให้เยอะๆนะก็ส่งให้เพื่อนต่อไปนะครับก็อันนี้เดี๋ยวโฟจะแปะไว้ด้านล่างนะครับก็เป็นของโฟเองนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ อ่า airdrop ของ Bitoon ดาวนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็กดสะดะ <laughs> สะดันกดสั่นกระดิ่งไว้ให้โฟกด้วยนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาของโฟกแล้วนะครับ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ